สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ เอฟ สิบ ดีเซลนะฮะ full เต็มนะฮะ ขอเสียงลั่นๆแบบซูเปอร์คาร์นะครับ คันนี้ก็ใช้เป็นปลายอาคา M นะฮะนี่เป็นปลายทรง M งานคาร์บอนนะครับ คันนี้ดีเซลหม้อ Euro Art Exhaust นะฮะสองฝั่ง งานสแตนเลส ซี เอ็น ซี นะครับ ดัดสวยเนียนนะฮะ มีทำ head pipe เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ full set ไปถึง downpipe นะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะฮะว่าดังประมาณไหนนะครับ โอ้โห ไม่จูนยังแรงขนาดนี้นะฮะ เอฟ สิบ ดีเซลนะครับ full set นะฮะ รองรับการจูน stage สองนะครับ เสียงซูเปอร์คาร์นะฮะ ถึงจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แต่เราทำเสียงออกมาได้โทนแบบทุ้มๆเหมือนเบนซินเลยนะฮะ ก็เรียกว่า full set ตั้งแต่downpipe ยันท้ายนะฮะ ที่เหลือก็ไป up step การจูนต่อนะฮะ เป็น stage สอง หรือจะให้ทางอาร์ทอซิ่งจูนจบเลยก็ยังได้นะฮะ เลือกได้ควันเยอะควันน้อยนะครับ ลองฟังเสียงข้างนอกนะฮะ เสียงทุ้มๆแนวเบนซินนะฮะ หล่อมากนะครับ แต่ในคลิปในรถอาจจะไม่ค่อยดังมากนะ เพราะว่าซีรีส์ห้า มันเก็บเสียงดีมากๆเลยนะครับ สนใจนะฮะ บี เอ็ม นะฮะ ทุก gen นะ หรือจะ เอฟ สิบ นะฮะ อยากจัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ เสียงซุปเปอร์คาร์นะฮะ หรือจะให้เราจูนนะฮะ หรือจะทำแบบเปิดปิดวาล์วเราจัดได้หมดนะครับ เสียงอย่างนี้รับหญิงทองหล่อได้แน่นอนครับ ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อสนใจมาอาร์ทอซิ่งครับ จบๆครับ อาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิก Euro Art Exhaust ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อขอบคุณครับ อีกทีไหม อ๋อรอบสูงเสียงนั้นก็เพราะมากไปแล้ว